ยังดีนะที่เรา
สวัสดีค่ะ
coffee มา
เอาอยู่ใส่หูมันคือบ่เห็น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่
คือบ่เห็นหูมัน
เร็วๆเลยลุงพันธุ์
พอฟื้นเดี๋ยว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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
คือบ่เห็นหูมันวะ
อย่าเสียว
อย่าเฝ้าหลังสิฮะ
ค่ะ ค่อยละเสียว
จับมัน
คอยย่านเจ็บแล้ว
คือบ่เห็นหูจับมัน
โอ้ ยเออ
เอาทั้งตั้ง
มาเปิดประตูเปิดประตู
น้ำยามันว่า มาครับบอก
ว้าวนี่ครับ
ว้าตู้เย็นเครื่องใหม่มาแล้วพี่น้อง
ไม่ได้ไม่ได้แกะก่อน
โอ้ดีใจกับแม่
เอาไปดิ
ก็ได้
ดาด้วยเด้อ
จ้า
แกะออกก่อนเนาะ
ต้องแกะก่อนแกะก่อนเอาแต่
เออ เอาแต่ตัวมันเข้าไป
ดีใจกับแม่ดาด้วยเด้อดีใจ
เอาแต่ตัวเข้าเออ
ทาง
กับแม่ดาด้วย
เออ
อ้าวรถไหลรถไหล
เออ เออ
ดีใจกับแม่ดาด้วยนะ
อืม ต้องแกะ เอาแต่ข้างใน อืม
อันนี้ไปคนที่ไหนมา
เอาบ่ไปแก้ทางในบ่
ไปคนที่ไหนมานี่
มันม่วง
ยกขึ้นรถคันสิแก้ก็ยก
ไปคนที่บ้านม่วงอ๋อซื้อไว้แล้วใช่ไหมหรือว่าไปเพิ่งไปซื้อ
อืม อืม
อ๋อเขาเก็บแบบนี้
เพิ่งไปซื้อนี่แหละไปซื้อกันมาเพิ่งไปถอย
โอ้เพิ่งไปถอยมาใหม่ๆเลยพี่น้อง โอ้โห
อืม
ถอยมาใหม่ๆเลย
ค่อยเกิดวันอาทิตย์ค่อยสีแดงไม่ได้เขาเกิดวันอะไรกดฉลกอะวันนี้วันสีอะไรสีเงิน
อันนี้สีอะไรคะเนี่ยสีเทา
สี สีเออสีเทา
เอาก็คือเป็นสีดำ
สีเทาดำ สีเทาดำ
สีเงิน ไม่มัน
โอ้นี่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 ข้างหน้า
มันปีเขาดูฝาเปิด
เราเรา
อันนี้ไม่ต้องถอดออกนะ
นี่
บอกเออเอาเอาเอา
อ่าเขาบอกว่าใช้
ถอด
ถอด
ตู้เย็นประหยัดกว่า
ถอด
ถอดบ่
การสั่งน้ำ
อืม
ถอดถอด
แข็งนะ นะเพราะว่าน้ำแข็งเนี้ยลงที่หนึ่งก็
อ่ะถอดก็ถอด
อ้าวเก็บ
กระสอบละสิบ
ต้อง
ให้หมด
สิบห้า
ขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามค่ะ
อืม อ่า
ไม่ประสงค์ออกนามนะคะจ้ะ
เออ
ค่ะ
เออเอามาหลายๆรถ
นะก็ดีใจกับป้าดาเนาะ
เห็น
เอ๊ะแล้วเราจะรู้ไหมเนี่ย
เห็นแม่ดาไม่มีตู้เย็นก็
จะได้มีความเย็น
อ้าว
เลย
ไม่ก็คือผู้ใหญ่ใจดีเขาไม่ออกนามเราก็ไม่ต้องออกนามเนาะ
ยกดักมัน
อืม
ค่ะ
รู้แต่รู้แต่เฉพาะป้าดาคนเดียวก็พอ
เออ
โบนัสไปไหน
บอกบอกอยู่บอกให้
เปิดประตูเมะเปิดประตู
เอาสองหนุ่มสองหนุ่ม
เออเออ
อ่ะไปแล้วไปแล้ว
จับลงเทิงนะโพเด้อ
อ่ะป้าดาก็จัดห้องใหม่นะป้าดาจัดห้องใหม่น่าจะมีที่วางแล้ว
เข้าได้ไหมเนาะ เข้าได้ไหมเนาะ
การห้องใหม่แล้วก็โอ้มือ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 
เออ
ไปทางนี้ทางนี้ไปทางนี้ทางนี้
เออ
อยู่วางก่อน
อ้าว
เพราะว่ามันชนขอบประตู
วางเลย
เออ
เดี๋ยวมันจะหนีบมือเรา
เรียบร้อย
เออ
พอดีเราจะมาเก็บเงิน
อุ้ยขอบคุณลุงพันธ์นะคะ
เรียบร้อยใช้มอง
เอา
ที่มา
สมบัติมา
ไม้ไป
ทันเวลา
เก็บพอดีนะก็
เอาเอาเอา
นี่
เลยผ่านมาเจอพอดีเลยเป๊ะ
หันหน้าออกไปทางโน้นเลยเสียบใส่ปลั๊กไฟนี้
นี่บอก
จ้า
เพราะว่าเห็นเห็นคลิปแม่ดาบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีนะจะจะซื้อตู้เย็นให้
เอาไม่ได้หันหน้ามาพี่ ไม่ได้หันหน้ามาเลย
ค่ะ
นะเพราะเราดูคลิปทุกคนที่อยู่ที่นานะ
ค่ะ
เออก็ข่าวดีเมื่อเช้านะก็ป้าไทยบ้านยาชีก็มาโอ้ เออเปิดใจวินาทีที่ป้าไทยบ้านได้โอ้ป้าดาได้ตู้เย็นนะอะไรเงี้ยนะ
เรียบร้อย
ค่ะ
เราก็ดูดูทุกคนปุ๊บก็เข้าไปดูนะไปกดให้ไลค์ให้กำลังใจ คน นะ อ่ามีบุญเจ้าจะได้เข้าไปอยู่ในตู้เย็นแล้ว
เด้อระวังมัน ระวังมันเตะทางข้างนี่เด้อเนี่ย
ดูเลยเป็นออกมานู่นเนี่ยนู่นเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวให้พ่อฟื้นแนะนำก่อน
มีบุญ
มา
อ่ะยังไง
เสียบ
เอานี่
ยังไม่ต้องเสียบรออีกพักหนึ่งก่อนเพราะเราขนย้ายมา
เดี๋ยวรออีกพักหนึ่งก่อน
ได้ได้
นี่ค่ะเพิ่น
เออ ไม่
เพราะว่าเรา
ก็จะไว้
ให้รอให้
ขนย้าย
มุมนี้นะ
มัน
มาไงน้ำยามยังไม่นอนก้น
คะเพราะมีปลั๊กไฟเนาะ
น้ำยำยังไม่นอน
เพราะมีปลั๊กไฟ
โอ้
เออ
เหยียบไปเลย
อืม
อย่าฟ้าเสีย
เออ
แล้วเจ้ากับมืออื่นเช่าคนละ
จ้า
ไม่ต้องชั่วโมงนึง
ให้ให้มันให้มันให้มันหายตกใจก่อนเนาะ
เออให้มันหายกระตือรือร้นก่อน
เออ
มาให้ตู้เย็นมาให้ตกใจก่อนว่าเออฉันมาอยู่บ้านใหม่ขอพักสักชั่วโมงหนึ่งก่อน
เออ
ขอพักก่อนเนาะ
นั่นแหละ
เออใช่ประมาณนั้นแหละ
เออเอาอุ้ยดูจำปาดีใจมากเลย
โอ้ยจำปาดีใจ
แม่ดาได้ตู้เย็นแล้วจำปา
จะได้กินปลาทูแล้ว
โอ้ยจะได้กิน
เรียบร้อย
เอาจะได้ซื้อปลาทูมาใส่ตู้เย็นไว้ไง
ไม่ ทีนี้ป้าดาอยากกินอะไรก็ซื้อมาแช่นะ
โอ้ยกราบขอบพระคุณลุงพันธุ์แล้วก็กราบขอบพระคุณพ่อฟื้น
ไว้ให้นาเดียเนาะ จ้านี่นะ
อืม
เด้อ
ก็
ที่เป็นภาระให้มา
ดีใจนะ
มาร่วม
มาเดี๋ยวเก็บ
ครับ
ยินดีมาร่วมยินดีกับป้าดาด้วยค่ะมา
เองเดี๋ยวเก็บเองค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ก็คืนคืนห้อง
ร่วมยินดีเนาะ นะคะ
เขาจะเอาไปเอง
อันนี้เอาคืนห้อง
มาร่วมยินดีกับป้าดา
คืนห้องคืนห้องเดี๋ยวเก็บเองค่ะ
ได้รับสิ่งดีๆนะคะจ้ะอ่าของป้าไทยบ้านนี่ก็ได้แล้วนะคะตู้เย็น
แม่ดาก็ดีใจแบบ
ประมาณนี้นะคะ
นะคะ
โอ้ยดีใจ
อีพีจ๋า อืม คนอยู่ที่นี่ได้ยินสิ่งดีๆหมด
ได้ดีทุกคนนะคะบอกได้เลยว่า
ดีใจสุดๆเลย
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยท่านก็
ใช่
ขอแสดง
เขาเล็ง
สนับสนุน
ความเย็น
แล
นะ
ด้วย
เห็นทุกคน
คะค่ะสนับสนุนทุกคนนะคะจ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยก็จะแบกไว้นี่
เย็นได้ตู้ ตู้เย็น
อันนั้นจะเอาไปขายหรือว่าจะเอาไงคะ
เอามาไว้นี่แหละค่ะ
โอ้เอาไว้เวลาเวลาขน
อ๋อเวลาขนบอก
เออมันจะได้
อุ้ยป้าดาป้าดา
เวลาย้ายบ้านมานี่นะ
ป้าดาจะเอาไปไปไปไว้ขาย
เวลาเวลามันย้ายเด้ต้องเอาใส่เด้
เผื่อเขาย้ายห้องย้ายบ้าน
ไม่ป้าดาจะเอาไปไว้พูดหนูคลัง
กันถลอก
เออไว้นี่แหละ
สมบัติคอยหนู
เออ
มันเปียกแล้วแล้วฝนฝนมันเปียกเลยเนี่ย
เหรอ
เจ้าต้องเอามาไว้ตรงนี้
มันขายได้บ่
เอาขายได้
เอากระดาษมันก็
โอ้โห
กระดาษลังกระดาษขาย
ขายได้เอง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพับพับก่อนเนาะ
ได้ เออ
อืม
เนี่ยเอามาไว้ตรงนี้
จ้า
เออเจ้าจะขายหรือว่าเจ้าจะให้ส่วนรวมขาย
เอออย่า
เออ
ก็
เอา
ให้ส่วน
แล้วแต่
คืนร้านก็ได้ไม่อยากขายนะ
รวมให้ส่วนรวมนั่นแหละ จะได้เราจะได้ซื้อถุงขยะไง
เออ
ใช่ค่ะอ่าเหมือนที่แอนเก็บทุกวันนี้
เออเราจะเก็บส่วนรวม
อันนี้
แหละ
โอ
ซื้อแต่ตู้เย็น้ไม่ได้ซื้อลังใส่ตู้เย็นว่าอะไร
เอออ่ะนะ
มีบุญกับจำปา
อ่ะให้ให้ขอบขอบคุณมามามา
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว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 
มาเขาจะขอบคุณขอบคุณ
ฮะมีอะไรแจกอีกล่ะ
เอาเอาลุงพันแจกคอลลาเจน
มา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 แจกแจกคอลลาเจนอุ
ลุงพันแจกคอลลา
นี่
้ย
เจนโอ้โหดู
นะครับเรา
อ่ะ
เราดื่มนะครับคอลลาเจนวันละซองนะครับ
อืมเอาแล้วนะแบ่งปันคอลลา
ขอบคุณค่ะ
วันละซอง
เจนนะคะ ค่ะ อืม
อันนี้ก็ได้รับ
เอามาดิ
คอลลาเจนคอลลาเจน
การ
พอดีเรือ
น้ำใจ
พอดีเรือ
เอา
อภินันทนาการ
สอง
เอาเลยเอาเลยเด้อเอาเลยนะ
จาก
อัน
อ่ะ
ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
มาที่บ้านเอา กาแฟกับนี่เอาอะไร
อืม
เอาไฟเย็น
เอาคอลลาเจนนะ
เดี๋ยวไปหาน้ำ
เออมุมสวย
มา
มากอก
มุมสวย
อ่ามุมสวย
เด้อ
ครับผมโอ้เม็ดดาวเรืองอยู่นี่
อ่ะ เขาแน่แล้วเขาจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกล้องมากล้องมา
อ๋อครับผมได้ครับ
ก็ไม่มีแล้วเอาเลย
นะ
อ่ะอ่ะ นู่นไงกล้องลุงพันธุ์
ครับ เอาไว้นั่นละ
อ่ะไปเออนี่ยายต้องไปยืนนี้
ไว้นั่นเนาะเราก็หันมาทางนี้ก็ได้เออยืนกับลุงพันธุ์นี่แหละ
เออ เออไป
ไปเดี๋ยวไปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะ
โดย น้ำให้ตลอด
เออ
อืม
เดี๋ยวผมผมมีขวดน้ำอยู่
ความเป็นมาเป็นมายังไงความเป็นไปยังไงอะไรเงี้ยเออเพราะเราเราเพิ่งมากัน
เราจะมาหายนะครับ
ค่ะ
จ้ะเพราะเราเราจะได้รู้ด้วย
เนี่ย
ก่อนก่อนที่เราจะเอา
เออ อ่ะ
คอลลาเจนลงน้ำเราก็
เอา
อ๋อ
ดื่มสักหน่อยนะครับ
อ๋อมันจะได้เทลงได้เนาะ โอ้นี่นะคะวิธีเดี๋ยวให้พ่อฟื้นเอาคอลลาเจนใส่น้ำก่อน
อ่ะ
นี่นะครับวิธีดื่มนะครับวิธีดื่ม
อ่า มาขอถือน้ำให้
วิธีดื่มแล้วก็เอาอันนี้
เออ
เอาอันนี้กรอกลงนะครับ ผงที่ละเอียดอ่อนของ
คอลลาเจน
คอลลาเจนนะครับสำหรับสรรพคุณนั้นก็เดี๋ยวจะให้ไทยบ้านนอกเพิ่นมา
โป๊ะเร็วๆโป๊ะ
เพื่อ
อธิบายอีก
เร็วๆโป๊ะเร็วๆก็จะขอบคุณ
สุขภาพที่ดีเพราะ เพื่อสุขภาพที่ดี
โป๊ะเอาเร็วเอาปลาดาวเลย
อืม
อ่า
จ้ะ
ก็ขอกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ คือที่มาที่ไปที่ท่านซื้อให้ที่แม่ดาอยากได้ตั้งนาน แต่แม่ดาก็ไม่ได้ขอ วันนั้นน่ะแม่ดาไปซื้อหม้อหุงข้าวที่ผู้ใหญ่ใจดีให้หม้อหุงข้าววันคล้ายวันเกิดเนาะกับเสือน้ำมัน แล้วแม่ดาก็ไปซื้อก็เลยเห็นตู้เย็น ก็เลยเห็นตู้เย็นก็เลยไปถามราคาดูว่า อ่า
เออ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ เออ ก็เลยถามดูอุ้ยอยากได้แต่ว่าเดี๋ยวเก็บเงินก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาเด้อพอพอกลับมาถึงบ้านผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า
อืม
ไปเอาเลยแม่ดาเดี๋ยว เอฟ ซี ซื้อให้
ค่ะโอ
อุ้ยแม่ดาน้ำตาจะไหลเลยนะ
้ ค่ะ
แบบว่าคือเราอยากได้มานานแสนนานแต่ว่าเราก็เก็บเล็กผสมน้อยเนาะก็เลยซื้อไปไว้ที่บ้านก่อนนะคะ
ค่ะ
ซื้อไปไว้ที่บ้านก่อนก็เลย เห็นเห็นผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกแบบนี้ก็เลยอู้ดีใจจนไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไง
อันนี้ก็เป็น ที่มาที่ไปนะคะ
น้ำตาจะไหลนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ
ของป้าดาเนาะเอฟ ซี นะก็ดีใจกับป้าด้วยนะสำหรับที่
โอ้เดี๋ยวเอาผ้าผ้ามาเช็ดหน่อย
ขอให้
นี้ขอบคุณ เอฟ ซีมากๆค่ะ
เนี่ย
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะมี
สวัสดีค่ะ
ป้าให้บ้านน้ำตาจะไหลเอาผ้ามาเช็ดหน่อย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัย ทำธุรกิจใดๆก็ขอให้
เอาเชือกไงแขนเชือกพ่อ
บอก
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะ
อืม
การงานการเงินลื่นไหลเงินเก่าไปเงินใหม่มา
สาธุสาธุสาธุนะคะ
อ่า
เพิ่มเท่าทวีคูณขอให้เงินไหล
สวัสดีค่ะ
อ่า
นองทองไหลมาดังแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสายนะคะ
โอ้
อืม
สาธุสาธุค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ
โอ้เอาไว้มองไหนเนาะไหลปั่นแม่น้ำ
ครับต้องขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่ใจดีในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ
เพื่อนไม่ประสงค์ออกนามเพื่อน
คอลลาเจนพัดวิตซีด้วย
อ่า
โอ
นะครับ
นะครับ นี่นะครับ
้
ผม
ดื่มแล้วนะครับวันละ
นี่นี่
ครับผม
ซอง
หนึ่งพันก็ได้
ครับผมก็ดีอกดีใจเนาะ
คอลลาเจนใหม่นะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของมนโอมนะคะ
ครับผม เพื่อ
คอลลา
โอ้ขวด
สุขภาพครับ
เจนเพื่อสุขภาพนะคะ
หนึ่งกินไปเลยนะ
ครับผม
ดื่มง่ายพกพาสะดวกเนาะ
ครับผม
เรา สมมติว่าเรามีน้ำขวดหรือว่าเราซื้อน้ำขวดแล้วก็เทคอลลาเจนลงไปเลยก็กินได้ทันทีเลยเนาะลุงพันธุ์เนาะ
ครับ
อ่านะครับไปแล้ว
เรื่องความดีๆ
อ้าว
ซองหนึ่ง
ขอบคุณครับ
หมดไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งขวดหนึ่งซอง
ไปแล้วนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อฟื้นเด้อนะคะก็ตั้งอยู่ที่
จำปาก็ไปอยู่ใต้โต๊ะ
มุมประตูพอดีนะคะเนาะตั้งอยู่ที่มุมประตูประตูพอดีเลยนะคะ
ป้าเขาเจ้าพาออกเด้อจำปา
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ